สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้พี่จะพาท่านผู้ชมมาทำการสุ่มกล่องกาชา เป็นกล่องของอีเวนต์กิจกรรมสัปดาห์นี้เลยนะครับทุกคนอีเวนต์อา Beanstalk part สองเนาะเป็นกล่องเจ้ากล่องนี้เลยทุกคนนี่กล่องนี้เลย Sky Root Chest นะทุกคนพี่ทำการสะสมมาประมาณสักเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วแหละวันนี้ที่พี่อัดก็ประมาณวันพฤหัสนะทุกคนคลิปจะลงวันศุกร์ก็ได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กล่องเพราะติดทำงานก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาฟังมาฟาร์มเท่าไหร่ไม่ได้เข้ามารีเท่าไหร่นะอาศัยเอารีวันละหนึ่งรอบก็พอใช้เงินเหรียญรีเงินชักเคิลรีนะทุกคนก็ส่วนชั่วโมงแต่ละชั่วโมงชั่วโมงก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กล่องไม่รู้ว่าจะรอดเดี๋ยวจะร่วงเป้าหมายของเราเลยก็คืออยากได้เจ้ากิฟฟินหนึ่งตัวแล้วก็ seed หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งตัวแล้วทุกคนอย่างอื่นก็ไม่ว่ากันที่เหลือถ้าได้เยอะได้น้อยเป็นโบนัสเอาไปก็แล้วกันนะทุกคนเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะลองมาล่มสุ่มกันดีกว่าทุกคนเนาะก็ไปกล่องแรก ปั๊บกันไปเลยยังไม่มายังไม่มาโอเคนี่เรายังไม่เคยสุ่มนะทุกคนเห็นปะสังเกตว่าเรายังไม่เคยสุ่มของตรงนี้ก็จะเด้งมาตรง hotbar ตรงนี้เห็นปะเนี่ยของเรายังไม่เคยมีเลยนี่เป็นไงกวางอีกแล้ววะ <laughs> เอ้ยเอ้ยนี่ไงดอกไม้ใหม่เอ้ยทำไมไปอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อมันเต็มหรือเปล่า ปั๊บโอ้โหกวางเยอะมากน้องๆ เฮ้ยเอาดีๆปะโอ้โหอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดหนึ่งนะทุกคนหูยจะบ้าตายเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่เดี๋ยวเราดูอย่างนี้อ่าอย่างนี้ถ้าเกิดอันไหนเรายังไม่ได้ล็อกเราจะได้ไม่ต้องไปเผลอเผลอขายผิดไปหุยแมนเรกมาแล้วเรายังไม่เคยเปิดนะมาโอ้โห อะไรเนี่ยไปเรื่อยๆดีกว่ามาโหซีดนี้อีกแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปทำการขายทิ้งด้วยนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเต็มอยู่แล้วกระเป๋าเราอะ เฮ้ยนี่ไงเอ้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วว่ะ <laughs> โอเค seed หนึ่งเปอร์เซ็นต์เรามาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตขายอันนี้ทิ้งแป๊บหนึ่งนะอันนี้นี่นี่นี่อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดู seed กันก่อนดีกว่าทุกคนนะ seed ตะกี้มันชื่อ seed อะไรนะ ใส่อะไรสักอย่างนะมันชื่อใส่อะไรสักอย่างอ่ะพี่ก็ดูไม่ทันนะใส่อ่านี่ไงใส่คลาเมนใส่คลาเมนอันนี้อันนี้อันนี้เออโอเคเราได้ใส่คลาเมนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราอย่างอื่นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างก็คือกิฟฟินนะทุกคนเนาะไปต่อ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 เดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกให้ดูด้วยนะทุกคนไอ้เจ้าใส่คาเมนอันนี้นะก็เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันทีแล้วก็ถ้าได้กิฟฟินเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวกิฟฟินด้วยนะว่า skill เขามีอะไรยังไงนะทุกคนแต่จริงๆแล้วอีก ไอ ดี หนึ่งพี่ได้มาแล้วนะสองตัวนะแต่ว่าอยากจะเปิดให้น้องๆดู ไอ ดี นี้ไงก็เลยเอาเป็นว่าเอา ไอ ดี นี้มาเปิดเองดีกว่าเผื่อมันจะได้เพิ่มอีกสักหนึ่งตัวเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอืมสายฟรีต้องมาแล้วทุกคนเห็นปะคือเคยเติมนะทุกคนเติมแล้วมันไม่ได้ไงเราก็เลยมาเอามาเล่นเป็นสายฟรีดีกว่าจะคุ้มกว่าแต่เยอะเลยนะ มันไม่เยอะโอ๊ยอ้าวเฮ้ยเอ้าไอ้บ้ามา <laughs> เอ้ยสอง seed เลยเหรอ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยว ไอ ดี ไหนไม่มีเดี๋ยวพี่ค่อยไป trade เห็นเขาว่าระบบอ่าระบบ trade seed จะมาแล้วนะทุกคนเห็นอันเจนเดลโพสอยู่นะถ้าใครไม่ได้ติดตามข้อมูลก็กำลังมาเร็วๆนี้นะทุกคนเดี๋ยวอาจจะได้ใครยังไม่มีก็เดี๋ยวพี่เอาไป trade ให้ ไอ ดี อื่นที่เขาไม่มีกันดีกว่าก็มีมีน้องๆในช่องหลายคนไม่มีเหมือนกันนะยังยังเปิดไม่ได้งั้นเราได้มาสอง seed ก็เดี๋ยวเราไป trade ไอ ดี ใหญ่พี่ก็ได้แล้วนะ ไอ ดี หลักที่พี่เล่นอยู่อะก็ที่ได้ที่ได้กิฟฟินมาสองตัวนั่นก็ได้แล้ว ไอ ดี พี่ได้หมดแล้วไงอุ้ยโอ้โหเกือบได้แม็กที่สามไปแล้วไงโอ้โห ไอหาที่ได้ยากนี่คือน่าจะเป็นกิฟฟินนะทุกคนเดี๋ยวไปเรื่อยๆปั๊บอุ้ย เชียว มาอีกมาอีกมาอีกอย่างมันมาล่อแล้วมาไปกี่แพ็คเนี่ยอุ้ยหมดไปยี่สิบสามสิบแพ็คแล้วนะมามาต่อต่อต่อเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนที่บ้างดีกว่าทุกคนเอาไงดีวะ ขออีกสักสิบแพ็คถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะขยับที่นะ ปั๊บเขาให้อืมขอขายสัตว์เลี้ยงก่อนเราไม่กลัวอยู่แล้วสัตว์เลี้ยงเราอะเราขายทิ้งได้เลย อืมเรามันไม่มีผลอยู่แล้วเรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ได้ปลดล็อกมาก็มีแต่พวกนี้เราเราไม่เอานะทุกคน ปั๊บเขาให้ เออโหตายแล้วทุกคน เฮ้ยมาอีกแล้วโอ้โหเลย อือ เกือบไปแล้วเนี่ย ไอ้โอ้โหนี่มาสองอันเลย เอ้ยแต่ทำไมมันได้ง่ายจังวะทุกคนหรือเราดวงดีวะ เออ ต่อโอเคไปเราย้ายที่กันดีกว่าทุกคนย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่ตรงไหนดีตรงไหนดี มาสุ่มตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าเจ๊เผื่อเจ๊เขาจะให้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองตรงนี้นึงขยับที่ขยับที่เออเจ๊เจ๊ขอขยับหน่อยขยับหน่อยขอดวงเจ๊หน่อยมาต่อต่อ ไป ปั๊บเขาให้ไม่มาแฮะปั๊บเขาให้ไม่มาอีกเราจะต้องเก็บแมนเดรกไว้สักตัวหนึ่งนะพวกเมื่อกี้เผลอขายไปหมดแล้วไม่เป็นไรพวกนี้มันได้ง่ายอยู่เออโอ้โหยังไม่มาอีกนะเนี่ยต่อ มา ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้ปั๊บเขาให้เอ้ยขอเก็บแมนเดรกไว้สักหนึ่งตัวก่อนดีกว่าอ่าอันนี้อันนี้นี่เอาเก็บไว้ก่อนเผลอเดี๋ยวเผลอ อืมกิฟฟินมันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยวันนี้ อืมหุยคนอื่นเขาเปิดกันก็ได้อยู่นะเราก็ต้องได้สิทุกคนใช่ไหม อืมทุกคนเอ้ยมันเกินห้าสิบไปแล้วนะมันมาล่อหน้าเราหลายรอบไปทุกคนมันจะไม่ได้มันก็จะแปลกๆอยู่นะ ร้อยห้าสิบแพ็คเลยนะ มาดีโอ้โหแมนเด็กมารัวๆแบบทุกคนโอ้ย เออโอ้โหไอ้บ้า เอ้ยโอ้โหกวางขอกิฟฟินตัวเดียวกิฟฟินตัวเดียวโอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรวะหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ seed มาต้องสอง seed แล้วถ้ากิฟฟินไม่มา มาดิหรือว่าเรามาขี่หัวเจ๊เจ๊ก็เลยไม่ให้เราเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน อืมไม่มาทุกคนไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ไว้ตัวเดียวเหมือนจะมีตัวใหญ่กว่าอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกแมนเรกสักนิดหนึ่งนะทุกคนแมนเรกแมนเรกเจ็ดสิบแพ็ค มาเร็ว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 เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบหก ก็ไม่ได้ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไปเปิดหลังใหม่อีกสักวันสองวันถ้าได้เผื่อจะได้ก็ค่อยว่ากันนะทุกคนแต่ถ้าไม่ได้ก็ ค่อยเอาเพจจาก ไอ ดี หนึ่งมาค่อยมาเล่นทีหลังตอนนี้ขอเอานี้ไปก่อน ตอนนี้เราครบหมดแล้วในกล่องเนี้ยเลยแค่อีเจ้ากิฟฟินนั่นแหละ อืม ไปต่อยาวๆเลยทุกคนไวๆไวๆเดี๋ยวเราจะไปรีวิว seed ใหม่กันด้วยว่าผลมันจะเป็นแบบไหนนะทุกคนมันจะราคาดีหรือเปล่าเรารอดและเรื่อง seed อ่ะ อืมไม่มาแฮะอ่ะต่อ อีกสี่สิบแพ็ค ยาวๆกันไปโอ้โหทำไมเราดวงดีแต่ seed ทุกคนวันเนี้ย โอ้โห มาซีเนี่ยดูเห็นไหมทุกคนเห็นปะไอ้อะไรของมันวะ ไปเร็วๆยาวๆกดกดกดสามสิบสามแพ็ค สามสิบสามไม่รู้อะ คงไม่ได้หรอกมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยสภาพเนี้ยไม่น่าจะได้แล้วแหละ โอ้ไม่ออกเลยว่ะทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงปะเนี่ย มันเหมือนจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างอื่นนะไอ้อย่างนี้มันไม่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับเขาอะยี่สิบเจ็ดโอ้ย ปั๊บโอ้โห ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งกิฟฟินกิฟฟิน อืม อืมโอ้โหไอ้แมนริกบ้าเอ้ยโอ้โหคาร่าลิลี่โอ้ย อืมโอ้โหคราวออฟโซนโอ้ย โอ้ยสิบสี่กล่องสุดท้ายทุกคน คงไม่ได้แล้ว มาโอ้โหผ่านมาแรกๆนิดเดียวเองนะ เนี่ยคือหลังๆมานี่กิฟฟินไม่ออกมาเลย เนี่ยเห็นปะโอ้โหเกลือจัดเลยสิบสิบกล่องสุดท้ายโอ้โห อันที่สามไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห เดี๋ยวเอาต้องเอาไว้เทรดคนอื่นแล้วแหละโอ้โห ไม่มาเว้ยโอเคถือว่าดวงดีกับอีกอย่างอย่างอื่นไม่ได้ไง โอ้ ห้าสี่กล่องสุดท้ายปั๊บเข้าให้ฝนตกหลายรอบแล้วโอ้โห ปั๊บเข้าให้กล่องสุดท้ายทุกคน คงไม่มาแล้วมั้ง เออเรียบร้อยไปเกลือเน้นๆ <laughs> โอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆไปเดี๋ยวเราไปทำการปลูกต้นไม้กันดีกว่าทุกคนมาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการปลูกเจ้า seed ไอ้นี่ดีกว่าทุกคนใส่คลาเมนกันดีกว่านะทุกคนว่าเขาจะเป็น seed เป็นลักษณะแบบไหนนะทุกคนเราก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายไอ้เจ้า trowel อันนี้ออกไปนิดหนึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ตัวนี้ออกไปก่อนออกไปก่อนยังไม่ได้ใช้อะไรก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันมาเดี๋ยวเอามาไว้ไกลๆเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่เออจะให้ไม่ต้องให้มันมาเกะกะนะนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวเราเอามาปลูกตรงนี้ดีกว่าทุกคนนี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ไม่เป็นไรละกบเรามีละแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอาปลูกแบบต้นเอาออกมาก่อนนะ เออเรียบร้อยเอาแค่นี้แหละมามามาเดี๋ยวเราดู ปั๊บอุ้ยโตแล้วนี่ไงเอ้าโตเรียบร้อยโอเคเลยเอ้ยสวยอยู่นะทุกคนนะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะปักสปริงเกอร์กันก่อนดีกว่าเอาเราจะเอาให้ครบเลยนะทุกคนรอบนี้นะเราจะลองดูซิว่าแบบเดิมๆกับแบบที่มีสปริงเกอร์ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนอุ้ยใหญ่อยู่นะนั่นน่ะ โอ้เอาเรื่องอยู่นะ ลองดูซิว่าเราจะได้ขนาดไหนนะ อ่ะโอเคเก็บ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 อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะดูสักสองสามรอบทุกคนเผื่อจะได้ขนาดใหญ่อืมไม่ใหญ่มากนะแต่สวยนะมาดูมาดูมาดูขอดูขอดูเดี๋ยวจะไปเช็คราคากันว่าตั้งแต่ต่ำสุดที่เราได้มาเล็กสุดนะกับอันที่มันใหญ่สุดเท่าไหร่แต่แมวยังไม่ได้นอนเลยนะแมวยังโดนไม่ไม่ตรงวงนะทุกคนแต่เรามาลองกันดูอีกทีหนึ่งเรามีแมวเราใส่ไปแค่ห้าหกตัวเองนะอู้ ก็ไม่ได้ใหญ่นะอันนี้อันนี้อันนี้ เราแมวเรามีกี่ตัวเนี่ยประมาณเอ่อประมาณแมวห้าตัวแล้วก็มีลิงมีกบไง มาดิมาดิ ปั๊บเขาให้เอ้ย มันก็ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าเดิมเท่าไหร่นะทุกคนนะอันนี้อันนี้อันนี้ เอขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเดี๋ยวยังไงถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราไปกันละ พอละ เอาแค่นี้แหละเอาแค่มาลองทดสอบเราไม่ได้มาทำผลยักษ์นะทุกคนเราจะมารีวิวเฉยๆว่าราคาเขาอะจะดีหรือเปล่าอู้อันนี้ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ไปโอเคเอาแค่นี้แหละทุกคนเดี๋ยวมันใหญ่ยังไงก็อุ้ยแมวนอนว่ะขออีกรอบขออีกรอบแมวมันนอนแล้วว่ะสองวงอะ โอ้ ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่นะเนี่ย แมวนอนอ่ะเอาแมวลุกไปแล้วได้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  โอเคละพอที่เหลือเดี๋ยวให้เขาทำไม่ได้ไปไปเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าราคาที่เราพอได้อยู่ก็ เก็บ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 ไปก่อนอีกรอบเอากระเป๋าเต็มไอ้บ้าเอ้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไอ้นี่กันดีกว่าไซคลาเมนนะน้ำหนักน้อยสุดที่เราได้มาก็คือเดี๋ยวดูกันนะว่าเท่าไหร่อันนี้อันนี้โอเคน้ำหนักน้อยสุดรู้สึกว่าจะสามสิบโลไหมทุกคนสามสิบเอ็ดโลปะน่าจะใช่นะทุกคน เฮ้ย ต่ำสุดสามสิบเอ็ดโลเหรอ นี่อุ้ยแต่ดอกเขาสวยนะทุกคนนี่เห็นปะดอกเป็นหลายประมาณสักสามชั้นเลยอะเดิมๆมีสีชมพูตั้งแต่อ่อนจนถึงเข้มนะเดี๋ยวเรามาดูราคากันก่อนดีกว่าว่าสามสิบโลนี่ราคาเขาเท่าไหร่ อุ้ยราคาหนึ่งล้านเลยนะอู้แล้วอันเยอะสุดของเราได้กี่กิโลทุกคนเอออันนี้นี่อันนี้อันนี้อ่าอันนี้ประมาณเก้าสิบหกกิโลแบบเดิมๆนะทุกคนเห็นปะอันนี้มัน silver ไงเก้าสิบหกกิโลเดี๋ยวดูกันนะว่ามีเยอะกว่านี้อีกไหมผลเดิมๆที่ว่ามันไม่ติดอะไรนะ ติด silver หมดเลย silver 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 โอเค เก้าสิบหกกิโลดิเก้าสิบหกกิโลป่ะอันนี้เก้าสิบหกกิโลอันนี้นี่เก้าสิบหกจุดห้าแปด เดิมๆเลยนะ ขอดูราคาก่อน อุ้ยสิบล้านอยู่นะทุกคนราคาพอได้อยู่ปั้นใหญ่ๆก็ได้อยู่นะทุกคนเนี่ยสวยด้วยเห็นปะคือมันไม่ได้อันนี้นะมันเป็นมันบานขึ้นไปอยู่ด้านบนนะทุกคนโอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคนหากทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะแล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อหรือเราจะมาเล่นอะไรดีแล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ